สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมพาแฟนผมมาบ้านนะครับซึ่งสาวคนนี้เนี่ยเป็นแฟนคนแรกของผมนะผมเลยอยากให้เธอประทับใจกับการเอ่อทำอาหารของผมนะเพราะว่าในอนาคตเธอจะได้รู้สึกว่ามีผัวที่ทำอาหารเป็นผมก็เลยว่าจะทำบาร์บีคิวนะครับแล้วเธอก็น่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบบาร์บีคิวเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับดูจากเสื้อที่เธอใส่เนี่ยแม่งคลั่งไคล้เอาเรื่องอยู่ และสายตาของเธอก็บ่งบอกว่าอยากจะแดกบาร์บีคิวขนาดไหนวันนี้ผมเลยว่าจะทำบาร์บีคิวให้เธอกินนะแต่ว่าประเด็นก็คือผมไม่เคยทำอาหารนะสิ เธออาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะอร่อยหรือไม่อร่อยนี่ก็อยู่ที่ ดวงของเราแล้วสินะแต่ที่แน่คือผมเคยมีประสบการณ์จากการดูหนังครอบครัวนะครับซึ่งหลังจากจบภารกิจเนี่ยเขาก็เอ่อปิ้งปิ้งย่างๆบาร์บีคิวกันนะเพราะงั้นผมเลยคิดว่าผมจะสามารถดึงประสบการณ์จากตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะผมรู้สึกว่าเออฉันต้องการจานที่สะอาดเอามาก่อนตั้งไว้ก่อนเสริมสร้างความประทับใจฉันหน่อยโอ้ได้ครับผมจะเริ่มทำการจัดวางจานก่อนให้เธอประทับใจนะเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเอาอาหารมาเสิร์ฟแบบนี้วางจานไปก่อน นี่ไงเธอโอ้ very good เป็นไงเธอภาคภูมิใจแล้วตอนนี้ค่าความ lovely ของเราเนี่ยเพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็ได้ความรักเลยเนี่ยทำไมเธอง่ายชัว <laughs> แล้วก็อะไรเนี่ย แบบโอ้ผมจะเก็บช้อนผมต้องรอ cooldown ด้วยเนี่ยเหมือนกูใช้พลัง Force แล้วแบบเฮ้อเหนื่อยเหลือเกินอ่ะเก็บจานใบหนึ่งก็เหนื่อยแล้วรอ cooldown อีดอก งั้นช่างหัวช้อนก่อนแล้วกันสิ่งที่เธอต้องการตอนนี้เนี่ยก็คือมีเกลือมีพิซซ่าแล้วก็ไส้กรอกหมานะแล้วก็เอ่อเนื้อติดกระดูกนะครับ ซึ่งพิซซ่างั้นเหรอแดกรู้ไปเปล่าอีดอก ฮะว่าไงหน่อยอ๋อเปล่าครับผมพูดว่าอยากจะกินบาร์บีคิวไม่ใช่เหรอทำไมต้องกินพิซซ่าแหละเปลี่ยนมั้งไม่ได้หรอโอเคได้เลยผมต้องทำพิซซ่าให้เธอแดกนะครับเอ่อรู้สึกว่าในตู้เย็นนี่ไง เรามีเนื้อพิซซ่าไข่เบคอน เฟรนช์ฟรายนี่พิซซ่าเย่ขั้นตอนการทำพิซซ่าเนี่ยเราต้องเอาเอ่อทำการไปเรียกว่าปรุงรสชาติก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเธอกินก็จะเหมือนกับเคี้ยวแป้งเปล่าๆเพราะงั้นผมต้องวางเอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะทำอะไรเนี่ย มึงควงนางลำเหรอนี่วางไว้ก่อนแล้วก็จากนั้นก็ต้องบอกว่าใส่ red pepper ใส่ mint salt sumac thyme pepper red pepper อ๋อนี่ไงเธอชอบอะไรที่มันเผ็ดๆร้อนแรงใช่ไหมพิซซ่าเผ็ดแดกเปลมหยอดไปทั้งกระปุกนี่เลย <laughs> เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเป็นผัวเอ้ยเราต้องเป็นแฟนที่ใจเย็นต่อการเดทครั้งนี้นะครับเราพาเธอมากินข้าวเพื่อจะได้สานสัมพันธ์ในอนาคตแล้วก็ไอ้นี่มันคือเครื่องปรุงอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหวังว่าเธอกินแล้วคงจะไม่พุ่ง โอเคเสร็จแล้วก็ใส่มิ้นท์พิซซ่าเชี่ยเนี่ยใส่มิ้นท์ด้วยเย็นไปถึงขั้วหัวใจกันเลยทีเดียวอ่ะแล้วก็ชาม ชามชามชามสีเขียวๆนี่น่าจะเอ่อกัญชาบดละเอียด ทำให้เธอรอยด้วยแต่ก็อ้าเยี่ยวลันเยี่ย <laughs> อ่ากูต้องเข้าห้องน้ำด้วยเนี่ย เชี่ยเดี๋ยวนะมึงอั้นหน่อยไม่ได้เหรออยู่ๆมึงก็ถกหำขึ้นมาเยี่ยวแตกเลยเนี่ยนะ เชี่ยมันบอกว่าเราต้องเข้าห้องน้ำก่อนด้วยมันจะมีนั่นไงเป็น cooldown อยู่ เชี่ยอะไรเนี่ย มีเยี่ยวลั่นด้วย โอ้โหอันนี้ดีเนี่ยที่ว่าผมไม่ทำการเยี่ยวใส่หน้าเธอเข้าไปอะแต่ก็เอ่ออาจจะเปลือกเข้าไปในพิซซ่าเล็กๆน้อยๆแต่เธอคงไม่รู้หรอกนะคิดว่ามันเป็นรสชาติแฝงแล้วกันใช่ฮะผมจะไม่แดกด้วยผมจะให้เธอแหละกินแล้วก็ pepper อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดแก๊ส เปิดเตาครับ เหมือนเตากูจะมีปัญหา พังเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วถ้างั้นก็มีเตาข้างนอกสินะ วิกลิ่นว่าเหมือนเยี่ยวเลยโอ้คิดไปเอง นี่เราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนทำการเอ่อย่างโดยการใช้ความเป็นบาร์บีคิวนะครับย่างพิซซ่าเชี่ยใส่ถ่านแล้วก็ทำการใส่เชื้อฟืนในการจุดไฟก่อนด้วยโอ้ได้เลย นี่ไง coal bag ถ่าน charcoal นะครับอืมแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลี้ยงให้ด้วยใจเย็นใจเย็นเหยาะไปเล็กๆน้อยๆใส่ให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะได้แรงๆเออย่างเสร็จไวๆรู้สึกมันจะจัดเวลาด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเวลาหมดเนี่ยเธอก็จะกลับบ้านเลยและผมก็จะอดปี้เอ้ยผมก็จะอดสานสัมพันธ์กับเธอนะครับเพราะงั้นต้องทำให้เธอประทับใจภายในเวลาที่กำหนดใส่เชื้อฟืนเข้าไป ปึ๊บเสร็จอ่ะเสร็จแล้วก็ไอ้นี่จุดไฟ burn เสร็จแล้วเย้ พิซซ่านะครับตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกว่าจะสุกเชี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ นี่นานอยู่เนี่ยงั้นระหว่างนี้เราต้องเตรียมจานก่อนละกัน เดี๋ยวนะเราใส่จานไปแล้วหนึ่งจานแต่ว่ามันบอกว่าเพิ่มมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงแดกทีสองใบเลยเหรอเออก็นั่นสินะเพราะว่ามันก็ใช่ว่าเธอจะกินแต่พิซซ่าเธอก็ต้องการซี่โครงหมูด้วยก็ต้องจานสองใบมันแบบโอ้ very good ดีมากเลยดอกซ้อมแหละซ้อม hungry โอ้ยเหมือนเราจะเริ่มหิวด้วยเราต้องกินเองด้วยดีกว่า <laughs> โอ้ยนี่ไงมันต้องกินก่อนด้วย นี่ไงกินไปเชี่ยมีทั้งเยี่ยวลั่นแล้วมันมีทั้งหิวแล้วก็ง่วงนอนด้วยแฟนเราคงจะกลุ้มหนักแล้วกูจะได้แดกเมื่อไหร่กันเนี่ยเออไม่รู้สิพอดีกระเพาะพี่มีปัญหา นี่กินด้วยโอ้ยเยี่ยวลั่นอีกแล้วเชี่ยเชี่ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เราจะมาฉี่แตกต่อหน้าสาวเจ้าไม่ดีไม่ดีเออเออเล็ดไปหน่อยนึงแหละเออไม่หน่อยแหละแล้วเยี่ยวลั่นมันก็ลั่นแบบมาเป็นลิตรเลยมันปล่อยมันเหมือนฉีดสายยางรดน้ำอ่ะเฮีย อ่ะแต่ว่าในระหว่างทำการย่างพิซซ่าแล้วก็ย่างไอ้นี่เลยด้วยละกัน ต้องเริ่มทำการปรุงซี่โครงหมูนะครับไอ้เนี่ย อ่าใช่แล้วก็ต้องใช้มิ้นท์เกลือ pepper โอ้โหเยอะอีกแล้วเนี่ย ไม่ใช่อันนี้เยอะนิดหน่อยกัญชาอีกหน่อยนึงเออพริกป่นอีกนิดชีวิตอีสาวชิบหายแน่เลยกูเยอะอะไรไปเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ตัวที่แน่เธอก็ต้องการซี่โครงหมูใช่ล่ะอันนี้เนี่ยมันไม่มีสิ่งเจือปนแอว ฟืนหมดแล้วได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เชี่ย พิซซ่าเชี่ยอะไรเนี่ยเรามีเวลาทำอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับเชฟเชฟต้องจัดจานแล้วนะจัดจานแล้วจัดจานอะไรกูยังใส่ฟืนอยู่เลย <laughs> อุ้ยเอ้ยขอโทษนะน้องพี่ burn ก่อนจุดไฟเออ เชี่ยพิซซ่าเหมือนมันจะใช้เวลาในการ ย่างนานไปหน่อยแฮะ หรือว่าเราต้องเอาไปอบกันนะนั่นสิพิซซ่าเอามาย่างไม่ใช่บาร์บีคิวซะหน่อย เนี่ยมันนานอยู่นะเนี่ย เออเอามาย่างผมว่าอีสาวเจ้าคงเธอคงจะไม่พอใจแน่โง่หรือโง่เนี่ยมันต้องเอาไปอบสีดอกเอามาย่างนี่มึงคิดว่าเป็นอะไรฮะแท่งไส้กรอกเหรอนั่นสินะแต่ผมไม่รู้ว่าบ้านผมเตามันใช้ได้หรือเปล่านะสิ อืม นางลำก่อนควงข้อมือก่อนโอ้วันนี้ผมคงไม่ได้ปี้อีสาวเจ้าแน่ๆเลยกูควงมือรอไปก่อนแต่เหมือนเตาบ้านผมมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ แต่สบาย เครื่องไมโครเวฟใช้ได้นี่ เช็ดแมนเราขอทำการย้าย อ๋อไม่สิเราสามารถย่างได้เพียงแต่ว่าเราต้องเฝ้าด้วย ผมต้องยืนเฝ้ามันตลอดแอปจนกว่ามันจะ burn เสร็จนี่เนี่ยกูเร่งไฟบึบบึบ เฮ้ยมึงได้เด็กฐานโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไปเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เชียเชียมันร้อนแรงเกินประเดี๋ยวแฟนผมเธอคงยังไม่ถูกใจ เปอร์เซ็นต์เจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ อ๋อควงมือพลิกกลับด้านเดี๋ยวเอาให้ด้านนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็เราค่อยพลิกกลับด้านละกัน ตอนนี้มันเหมือนไหม้เลยเนี่ย ใช่แล้วครับมันไม่เหมือนสุกอ่ะมันเหมือนไหม้ กลิ่นก็ใช่โอเคเสร็จเอ้ยร้อยสองเปอร์เซ็นต์ไหม้แล้วอ่ะยังไงสุกไปด้านหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้สุกถึง หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเธอคงจะแบบว่า อร่อยใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยชิบหายเลย <laughs> มะเร็งเด็ก มะเร็งถามหาแน่ๆเลยไม่หรอก แค่นี้เล็กๆน้อยๆนะเธอจ๋าเอาละด้านนี้ก็อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรา เหมือนจะใส่ไฟแรงไปหน่อยแฮะแต่ว่ามันก็ทำเวลาได้ดีเธอคงจะไม่บ่นอะไรมากมันไหม้ไปนิดเดียวเองตรงขอบอะไรเงี้ยถือว่าเพิ่มรสชาติสีสันของถ่านชาโคเจ็ดแปดเก้าโอเคเสร็จเยี่ยมเสร็จแล้วนี่ไง เธอจ๋าเสร็จเรียบร้อยโอ้ very good เดี๋ยวนะพิซซ่า ต้องการสองถาด พี่เบอร์ กระเพาะแพะหรือไงเนี่ยอีดอกจะแดกได้เยอะแยะเบอร์นั้นต้องการสองถาด เพิ่งจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะแดกอะไรเบอร์นั้นโอ้ผมต้องรีบทำเวลาแล้วเดี๋ยวเธอจะบ่นผมมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น อันนี้ต้องปรุงก่อนเลยเรด ใส่เข้าไปอ่าเยี่ยวราดอีกแล้วผสมเกลือนิดหน่อยเชี่ยอ่า กูเยี่ยวใส่พิซซ่าอีกแล้ว โอ้ รสชาติแฝงสองถาดกันเลยทีเดียว อ่ะพิซซ่าเสร็จ อบด้วยความรักเท่าที่มี มันบอกรออยู่นะเออเสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิซซ่า ย่างไปครับ burn ด้วย <laughs> เพิ่มความเร็วเวลาไม่คอยท่า burn baby burn บรึบจริงมันก็มีการ burn แบบนี้อยู่นะเคยเห็นในเอ่อเชฟไหมฮะที่ว่ามันเอาไฟเนี่ยมาทำให้แบบว่าเนื้อมันมีความร้อนแล้วก็อารมณ์เจาะมากขึ้นเนี่ยนะใส่เชื้อฟืนเสร็จแล้วก็ burn สองสิบสามสิบสี่เออ burn ด้วยความรุนแรง อันนี้ด้วยเอาให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยทำไรหนุกจังเลยเนอะโอ้พอพอพอพี่กำลังปรุงอาหารอยู่น้องน้องไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะไม่ได้เด็กแต่ว่าควรห่วงว่ากินแล้วตายหรือเปล่าแค่นั้นเอง ต้องกลับด้านย่าง อันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกเน้นความเร็วนะครับเราไม่เน้นประสิทธิภาพ <laughs> เน้นความเร็วรสชาติเลยช่างแม่งทำไมล่ะกูไม่ได้เด็กไงเอาเป็นว่าเออพิซซ่าไอ้นี่ซี่โครงหมูเธอต้องการอีกชิ้นแน่ๆเลยอีนี่มันหิวโหยมาจากไหนก็ไม่รู้เพราะงั้นเราต้องทำเผื่อไว้อีกชิ้นนึงละกันเพราะว่าเธอต้องการสองชิ้นน่ะ ซี่โครงกระดูกหมูเนี่ยอ่าเสร็จแล้วย่างของสำรอง แล้วก็ burn ทิ้งเอาไว้อันนี้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์น่ะจัดวางดีๆหน่อยครับ จัดวางดีๆแล้วก็เหมือนเธอต้องการไส้กรอกด้วยนะ มึงแดกขนาดนี้มึงไปร้านข้าวเถอะนะมึงไม่ต้องมาให้กูทำให้หรอก กูไม่ใช่เชฟซะด้วยซ้ำเนี่ยโอ้ไม่ได้สิเราต้องเอาใจแฟนอะแฟนคนแรกของผมผมจะทำให้เธอนี่เสียใจแล้วก็เซ็งไม่ได้ที่ว่ามีแฟนอย่างนี้นี่แต่เตานี้มันเปิดไม่ได้เนี่ย ถามจริงไอ้เตาเนี่ย ปกติมันควรจะเปิดได้ดิ เตาแม่งเจ๊งเลยไงเดี๋ยวที่แน่ช่างแม่งไส้กรอกอ้าวเหี้ยอะไรกัน อ้า อู้ อู้ โอ้ ดีนะที่เธอเห็นแค่ปลายไข่ เธอยังไม่เห็นทั้งพวงของผมทำไรเมื่อกี้เห็นน้ำอะไรพุ่งมาด้วยอ๋อน่าจะฝนฝนตกมั้งใช่ช่วงนี้ฝนมันก็ตกบ่อยซะด้วยสินะ นั่นแหละ ก็คงจะใช่ เอาละพิซซ่า ช้าไปอ่ะพี่รีบไอ้น้องเร็วเข้าแฟนพี่หิว burn อ่าชิปไอ้นี่มันจะไหม้แล้วพลิกก่อนพลิกกลับด้านเออมันเริ่มเกรียมๆนะแฟนก็ต้องดูกูก็ต้องกินด้วย แล้วก็เหมือนเธอต้องการหัวหอมใหญ่ด้วยงั้นเหรอได้เลยอ่ะนี่พี่ปลูกเองสดๆกับมือใช่แล้วใช้ขี้ของพี่มาเป็นปุ๋ย นี่หัวหอม เอาไปเลย <laughs> ปุ๋ยธรรมชาติ
โอเคค่ะ เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเด็ก แต่ต้องการสองลูก พวงใหญ่ๆ
หัวหอมเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โอเคโอ้รอ cooldown อีกกูจะหยิบทีมึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยใช้พลัง force แม่งใช้พลังเวทหรือไง โอ้ไฟเริ่มอ่อน burn burn อ้าเยี่ยวลันอ้า มึงจะว่าอะไรตอนนี้บ่อยๆเนี่ยกูว่ากระเพาะปัสสาวะมึงมีปัญหาแล้วมึงควรไปหาหมอนะเนี่ย เอาจริงนะพี่ควรไปหาหมอ อร่อยอยู่นี่โอเค แล้วก็จากนี้ก็รอนะครับให้มันสุก ใช่เราจะรอซี่โครงหมูก่อนให้มันสุกดีพอสุกดีเสร็จแล้วเธอก็น่าจะได้กินอย่างอร่อยอร่อย อืมแต่แมลงวันนี่มันกวนใจผมเหลือเกินน่ะ เสร็จเออสุกเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่อยากให้มันเอาให้มันไหม้มากเกินด้วยนี่ไงขโมงมาเลยอุ้ยโอเคเหรอสองชิ้นชิ้นเดียวไม่พอค่ะเดี๋ยวนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เชี่ยต้องทำกี่ชิ้นเนี่ย จะแดกอะไรเบอร์นั้น อันนี้พิซซ่า ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ฟุบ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 งอพลิกเขาเรียกว่าอย่างเซียนะครับอุ้ยผิดด้าน นี่เนี่ยเขาเรียกว่าความไวเป็นดั่งปีศาจ จังหวะนี้เราต้องรีบทำต่อเวลาเหลือแค่ยี่สิบสองนาทีเท่านั้นเชฟควรจะให้อาหารถึงปากกรรมการแล้วนะครับอุ้ยไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไม่เชี่ยเชี่ย เรือ เรือด้านไหนวะด้านนี้แหละเก้าเก้า ฟุบฟุบฟุบฟ้าจั่ววะ ด้วยความรวดเร็ว ใช่ฮะตอนนี้อีสาวเจ้าคงจะแบบว่าหิวไม่ไหวแล้วนะแบบหนึ่งนะพี่กำลังย่างไส้กรอกอยู่ไส้กรอกเหรอแท่งใหญ่เปล่าใหญ่มากเลยตอนนี้เนี่ยกำลังย่างอยู่เนี่ยดูดิบอเริ่มอ่ะจริงเหรอทางรอแล้วเนี่ยเออไส้กรอกที่น้องคิดกับพี่คิดนี่มันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยที่แน่ตอนนี้ไส้กรอกมันกำลังจะสุกแล้วนะครับสุกไปด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เพิ่มความร้อนให้กับมันแล้วด้วยใช่แล้วฮะมันก็เลยแบบว่าอย่างเร็วจีตอนนี้สุดเร็วจีแล้ว แล้วก็มันบอกว่าคุณต้องนอนด้วยนะเชี่ย เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยมึงแย่งอาหารมึงโอ้ยเยอะ ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ยกูจะลั่นอะไรบ่อยขนาดนี้ ทั้งง่วงทั้งเยี่ยวลั่นทั้งหิวหิวอีกแล้วเกือ ต้องกินก่อนเอออีสาวเจ้าคงบอกกูจะได้แดกไหมเนี่ยวันนี้ได้ครับได้ พี่ขอนอนก่อนนะ อ๋อเพิ่มแรงมาก่อนโอเคตื่นมาก่อนแล้วก็เบิ้ลแล้วเข้าเธอต้องการแดกเยอะเอาไส้กรอกก่อนจะเสร็จแล้ว เสร็จฟุบฟับฟุบเอาไปเลยยัดปากนี่แน่ร้อนร้อน ยังไม่ลงนี่แน่ อ๋อมันยังไม่สุกเดี๋ยวนี้ เป็นไปได้งั้นหรือมันครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ หรือว่าแกหลอกฉันนี่แน่ แม่งต้องรออีกวิเดียว สุกแล้วคราวนี้เออแม่งเอ้ยฉันต้องการกินอะไรที่มันเป๊ะๆนะถ้าย่างเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ฉันก็ไม่แดกเฮ้ยหกก็เจ็ดก็แปดก็เก้าหนึ่งร้อยเสร็จเย้ ยังไม่สุกนี่ว่ามันยังไม่ is okay โอ้นี่โอเคแล้ว เอาไปเลยนี่แน่ very good yeah โอเคไปสามอย่างแล้วแล้วก็ซี่โครงหมูเหมือนเธอต้องการเนี่ย กี่ชิ้นนะ ผมให้ไปชิ้นหนึ่งขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ What the fuck dude อ๋อเธอต้องการแบบดิบๆด้วย อีกชิ้นหนึ่งมันเป็นปอบเหรออันนี้นี่เราวางไว้ก่อนละกันนะครับเอาไว้แดกเองทีละ เธอไม่อยากเอ้ยเยี่ยวละเดี๋ยว โอ้ยนั่งก่อนเหนื่อย โอ้ย กูควรอะ กูควรมีแฟนเหรอเลี้ยงข้าวแฟนไปมันเหนื่อยอย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ยต่อทำงานเธอต้องการซี่โครงหมูแบบดิบๆนี่แน่เอาไปเลยอีปอบ เนื้อ ดิบๆอีกสามสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โหการกี่ชิ้นเนี่ยเจ๊ นี่เด้ เออห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะเจ๊จะเอาอะไรกี่ชิ้นเนี่ย โอ้รอกูดาวอีกระหว่างนี้เราทำไส้กรอกเอาไว้ก่อนแล้วกันเหมือนเจ๊แกต้องการสองชิ้นดีนะเนี่ยไส้กรอกมันปรุงไม่เยอะใช่กูเหนื่อย ปรุงเสร็จปุ๊บเอาละเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาซี่โครงหมูไปให้เจ๊แกไม่ได้ว่ะรอ cooldown ลองนี้เราก็ใส่ย่างไปก่อนพรึบ เอาละถ่าน charcoal เริ่มหมดต้องใส่ฟืนเพิ่มเพิ่มความร้อนแรงร้อนแรงไม่พอต้องรวดเร็วด้วยอีเจนี่แม่งแดกเยอะ เวลาก็เหลือไม่เยอะแล้วแม่งจัดเวลาด้วยนะมึงเป็นกรรมการในเชฟกระทะเหล็กเหรอเฮ้ เบิร์นว้าจงลุกโชน ว้า แล้วก็เกลือด้วยเออเอาไปเหยาะให้อีเจนี่ก่อนเอาไปกูเทใส่โต๊ะมึงเลียวแล้วกันนะแหลบแหลบเอาไปนี่เนี่ยเลียวไปเออ อุ้ยหยาบคายไอ้นี่อีกเหยาะเออดีแน่ เธอต้องการแบบนี้ใช่ไหมเออ very good งอยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเข้าเวลาอีกแค่สิบสามนาทีเท่านั้น คุณต้องเริ่มจัดจานได้แล้วนะครับจัดจานได้แล้วจานไม่มีแล้วฮะคือมันมีโต๊ะเปล่าๆแล้วอีเจ๊มันกินจานไปแล้ว ว้าเยี่ยวรัดอ่า โอ้ยมึงตัดไข่ทิ้งเหอะนะ เฮ้ยเอาละจากนั้นก็ซี่โครงหมูหยิบต่อได้แล้วเพราะมันไม่มี cooldown แล้ว เอาละอีปอบแดกต่อไปดิบๆด้วยนะ นี่เลยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กี่ชิ้นวันเนี่ย แกต้องการเท่าไรกันแกมาปล้นบ้านฉันใช่ไหมเนี่ยฮะปล้นอาหารบ้านฉันจะแดกเยอะเกินไปแล้ว ไอ้นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รีบสุกได้แล้ว เร็วๆ นี่กุดกิด เก้าเจ็ดจะสุกแล้วกับแปดเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้แฟนแดกความขมไปบ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ใส่พริกกับด้านเอาละฝั่งซ้ายอีก สามเปอร์เซ็นต์จากนั้นก็ไปเอาซี่โครงหมูให้เจ๊แกแดกอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เรามีอีกแค่สิบเอ็ดนาทีผมว่าน่าจะทันนะถ้าเกิดไม่มี request อะไรเสริมมาอีกนะบอกว่ามึงแดกแค่นี้คงพอใจเอาละตอนนี้ก็เหลือแต่ไส้กรอกหมาอีกแค่ชิ้นเดียวเจ๊แกก็จะพึงพอใจเป็นที่สุดผมก็จะเป็นแฟนที่ดีของเจ๊แกเขานะครับ แต่เอาเข้าจริงนะ ไปทานข้าวนอกร้านกันดีกว่านะ วันหลังอ่ะไม่ต้องไม่ต้องมาแดกข้าวบ้านกูขี้เกียจมาก อย่างเหนื่อย burn burn ช้าใส่เจ้าฟืนหน่อยเออ ใส่เข้าไปในไส้กรอกนี่แหละเอาให้มันเร่งความ burn ว้า จงลุกโชนเพิ่มความพึงพอใจให้กับอีกระเพาะแพะนั้น เอ๊ะเมื่อกี้มึงหลอกด่ากูรู้เปล่าเปล่าผมแค่บอกว่าเพิ่มความพึงพอใจ ให้เจ๊แกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ฮะเอาละตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ด้วยความแรงขนาดนี้ผมว่าน่าจะสุกก่อนแน่นอนอะและผมก็ทำให้สาวแกพึงพอใจ ผมก็จะได้ความไว้วางใจจากเธอนะในการทำอาหารชิ้นต่อไปเย้เสร็จแล้ว เอาละเอาไปเด็กเออสปีวินเนอร์เย่บอย เออ ชนะเหรอ ชนะใคร ชนะเมียอะไรเอาละเธอต้องการซี่โครงหมูอันนี้อีกหรือเปล่าฉันเหลือทิ้งอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยเอาไปกินให้หมด เอออิ่มแล้วกินต่อไปกินให้หมดอุตส่าห์ย่างเนี่ย คือแบบว่ากิน <laughs> ต้องกินอุตส่าห์ย่าง มันอาจจะยังไม่ร้อนอ่ะทำเพิ่มจุย